ให้ดึงเข้ามากลับมาข้างในคนเดียวถึงจับไม่ได้จับดึงหาง
ผู้ไก่ชนสามกิโลสอง
ออกคุณนอกตอนนี้งูหัวมันอยู่ข้างนอก ใช่ไหมลูกหัว
พี่
ถ้าเกิดไม่มีคนที่ให้สองคนนี้ช่วยดึงหาง
ยกไปโอ้โห เอาออกไปเหมือนเดิมไม่ขยับออกมาก่อนไหม โอ้ไหวแล้วคนเดียวไหวแล้ว
ดึงจับจับตัว
ไปดูหัวมันก่อนพี่หัวอยู่ไหน
แต่นอกดึงได้เลย แรงๆเออเออ นั่นละ เออดึงแรง
ไอ้เหี้ย
ๆเอา
ไม่ไหวพี่
เอาอีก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 
มันดึงไม่ไหวอ่ะ
พ่อแม่เยี่ยวด้วย
พี่
เออ
เอาลงมาแล้วลง
นั่นละแค่นี้ก็จบแล้ว
ไอ้งูจังไร
เออเดี๋ยวจะใช่ใช่ไปมันก่อน
เอ้ย ใจเย็นเดี๋ยวหาไม้ก่อน
เออ
ไม้มาลูกไม้มา
เดี๋ยวใช่ใช่ใช่กูทำก่อนกูทำ
อืมอืม
พ่องู
ครับล็อกหัวมันก่อน
ไปล็อกล็อกสิ เร็วเร็วเร็ว ช้าช้าช้า
ล็อกหัวมันก่อน
โอ้โห
ล็อกหัวก่อนล็อกหัวก่อน
เออจบ
จบแล้วทีเนี้ย
นั่นละใช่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 
ขี้เยี่ยวแตก
เดี๋ยวใช่
เหม็น
ออกเลย
ตายมันยังไม่ตายใช่ไหมครับ
ใช่ยังไม่ตาย
ยังครับ ฮะ
ยังไม่ตาย
ที่หนูไม่เอาหรอก
ไอ้เหมาเรื่องนอกข้านู่น
โอ้โห พ่อสามสิบโลแล้วมั้ง
ครับ
ครับ
อะไรนะ
ฉีดยามัน
ไม่ ไม่ได้ฉีดครับ
ฉีดยา
กำลังจะย่อยเห็นไหม
ใช่ครับ
โอ้ตัวนี้ไม่ตั้งสองร้อยกว่าปีแล้วเนี่ย
สำรอก ถ้าเราปล่อยในกรงอะนะมันก็
น่ากินไก่ด้วยตัวตัวนะ
ใช่ครับในหัวนิดเดียว
โอ้
ไอ้หนู
ขย้อนแล้วมันจะหนี เพื่อจะหนี
พี่ขี้งู
ดูบ้าข้างครับดูว่าบ้า
เอาเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก
เฮ้ย เงียบลูกโอ้โห เนี่ยเขาเริ่มขย้อนแล้วครับเนี่ย มันกำลัง
ปากตั้งเล็ก
ขายขายแล้วผมก็มาเริ่มขย้อนแล้วเริ่มจะขย้อนแล้วครับ
อ๋อถ้าเราแย่เขาเอง
แล้วก็เก็บถุงมือลูกถุงมือ แล้วก็ถุงสีสีเหลืองไปด้วย
โอ้ ยิ้มออกมาแล้วแอม ถุงปุ๋ย